สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อกั้งจะกดจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้อยู่กันที่โครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่โครงการคนละครึ่งสามารถสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ได้แล้วนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการค่ะว่าถ้าจะสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่แล้วจะใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการคนละครึ่งนั้นจะต้องทำอย่างไรค่ะอันดับแรกนะคะ เข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ไปอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันก่อนนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ตั้งค่าอัปเดตอัตโนมัติไว้ค่ะ ก็จะมีแถบเมนู Food Delivery ล่างสุดนะคะ ที่เขาเพิ่มเมนูขึ้นมาก็กดไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้เลยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะไปคลิกอ่านรายละเอียดเขาก็จะมีที่คลิกอ่านรายละเอียดแล้วค่ะ แล้วก็ให้กดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็รับสิทธิ์ได้เลยนะคะ ทีนี้เราไปดูวิธีการและก็ขั้นตอนในการสั่งอาหารนะคะ ผ่านแพลตฟอร์มนี้ค่ะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ข้อหนึ่งนะคะ สั่งอาหารได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ โดยสามารถสั่งได้ สอง ช่องทาง คือช่องทางแรกก็คือค้นหาเมนูหรือร้านค้าที่ต้องการ แล้วก็กดปุ่มค้นหาค่ะ ช่องทางที่สองก็คือกดปุ่มสั่งผ่าน Food Delivery นะคะ แพลตฟอร์ม จากนั้นเลือก partner ที่ต้องการได้เลยนะคะ สองค่ะ เลือกร้านอาหารหรือเมนูที่ต้องการค่ะ ข้อสามนะคะ กดสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์มผู้ใช้บริการ Food Delivery ค่ะ แล้วก็ชำระเงินค่าจัดส่งถ้ามีนะคะ สี่ค่ะ กลับมาตรวจสอบรายการที่ต้องการชำระผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังผ่าน สอง ช่องทางคือ ช่องทางที่หนึ่งก็คือกดจากรายการแจ้งเตือนเพื่อชำระเงินค่าอาหาร ช่องทางที่สองก็คือกดปุ่มกระดิ่งนะคะ ด้านบนสุดที่หน้าหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ แล้วก็เลือกรายการแจ้งเตือนนะคะที่ต้องการค่ะ ข้อห้านะคะ ดำเนินการชำระเงินค่าอาหารตามสิทธิ์โครงการนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ก็คือสิทธิ์คนละครึ่ง แล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ข้อหกค่ะ สามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งอาหารได้ที่แพลตฟอร์มที่เราใช้บริการ Food Delivery ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันแรกค่ะที่เขาเริ่มโครงการที่เข้าร่วมกับ Food Delivery ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าหมายเหตุนั้นมีอะไรบ้างนะคะ การชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นการชำระเงินเฉพาะค่าอาหารเท่านั้นนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ กรณีมีปัญหาเกี่ยวกับคุณภาพหรือบริการที่ได้รับกรุณาติดต่อ Food Delivery แพลตฟอร์มที่ให้บริการโดยตรงนะคะ แล้วก็กรณีคำสั่งซื้อถูกยกเลิกหลังการชำระเงินค่าอาหารระบบจะทำการคืนเงินค่าอาหารและสิทธิ์ที่ใช้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่มีโครงการคนละครึ่งอยู่ค่ะ แล้วชอบสั่งอาหารฟู้ดเดลิเวอรี่นะคะสำหรับแพลตฟอร์มก็คืออ่า Grab Food กับ ไลน์ แมน นะคะก็สามารถใช้ได้แล้ววันนี้ค่ะ อย่างน้อยก็ประหยัดภาระค่าใช้จ่ายไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เอาข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่นะคะ แล้วพบกับการอัปเดตข่าวในวันถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ